ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ เอาเมื่อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอยู่เนาะครับเนาะหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะครับเนาะ ของพ่อแต้มก็ กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ FC ให้เพิ่นไป บันทึกเนาะครับเนาะบันทึกของเจ้าของพ่อแต้มหลง จับคู่ให้บ่ถูกที่จริงเลขเข้าอยู่เด้อครับ FC พ่อแต้มมาจับคู่ หลงสูตร ครับพ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งเนาะครับเนาะของลาวพัฒนาวันที่22ก็คือเมื่อวานนี้เนาะครับเนาะที่ผ่านมา แต้มเริ่มจากปู07นะครับ วันที่22กคลาวพัฒนาปู07เนาะครับเนาะ ครับเลขล่างครับเลขล่างปู07เพิ่นให้วิ่ง0เนาะครับเนาะ วิ่ง0ก็เลขก็ออก02เนาะครับ FC นะ แต่ว่าจับคู่ของปูเพิ่นบ่ถือบ่เข้าเนาะครับเนาะมี04 05 06แต่เลขวิ่งเลขรูดนี่เพิ่นเข้าครับ วันนี้เลขบนคือกันครับบนปูเพิ่นก็ให้วิ่งรูด4กระโปดเลขออก45เนาะครับ FC เนาะออก45ก็ถือว่าเข้า แต่ว่าเลขจับคู่ปูเพิ่นบ่เข้าเนาะครับเนาะ ก็ถือว่า ผ่านครับ FC เนาะเลขวิ่งเลขรูดเข้านี่ก็ถือว่า เฮาผู้สายวิ่งสายรูดนี่ก็ถือว่าได้อยู่เนาะครับ FC เนาะ เอา เดี๋ยววันที่20วันจันทร์ที่25เดี๋ยวพ่อแต้มสิไปติดตามมาให้อีกเนาะครับเนาะ FC เนาะ ครับก็มี2อาจารย์2ปูที่พ่อแต้มได้ไปเอาก็มีปู07กับปูสมหวังเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอฝากไปฮอดไปถึง ปู07นะครับเด้อพ่อแต้มขอกราบนมัสการขอขอบพระคุณปูได้หลายนะครับเนาะที่ให้แนวทางพ่อแต้มมา ฝากพี่ตอนน้องฝาก FC ครับ เดี๋ยวมือวันที่อาทิตย์นะครับเนาะวันอาทิตย์ พ่อแต้มก็จะไปติดตามมาให้อีกเนาะครับ FC เนาะปู07นะครับ วันนี้พ่อแต้มก็จะพามาหาปูสมหวังเนาะครับเนาะ FC ครับ นี่คือของปู ลาวพัฒนาปูสมหวังครับ ปูสมหวังนี่45นี่เข้าตรงๆเลยครับ FC แต่ว่าเป็นตัวบ่ได้เป็นตัวเน้นของปูเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็เข้า45ตรงๆเลย ครับ FC แล้วปูมันก็ให้เลขบ่หลายตัวบ่หลายหางครับ FC วิ่งรูด0กับ4 0กับ4นี่ก็ถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับ FC เนาะ น่าสนใจครับเลขปู่สมหวังนี่งวดนี้ เข้าตรงๆเนี่ย เลขติดเลขนั่นเพิ่นนี่ที่พ่อแต้มเคยเว้าให้ FC ฟังนี่ครับ บ่เคยพลาดจักงวดนี่ครับเลขติดเลข6ตัว7ตัวของปู่นี่ ปู่เพิ่นเอิ้นเลยว่าเลขเคียงเนาะครับเนาะ ก็คือเลขติดนั่นแหละครับ02ก็เข้า45ก็เข้านะครับเนาะ มันออก2 2 4 5ก็ถือว่าเขาทั้ง3ตัวนะครับ FC ครับเลขปู่สมหวังเนาะครับเนาะเขา4 5ตรงๆเลย ครับพ่อแต้มได้ นั่นไว้นี่เนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอกราบ ขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อครับเด้อที่ให้แนวทางพ่อแต้มมา ฝากพี่ตอนน้องฝาก FC เนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวมื้อวันอาทิตย์เดี๋ยวพ่อแต้มก็สิไปหาอีก ฉะนั้นแล้วพ่อแต้ม ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อครับเด้อ ครับ ครับ <coughs> มานี่มาเบิ่ง ของพ่อแต้มครับ FC ของพ่อแต้มที่กิ่งแล้วเลขเขานะครับ FC เนี่ยที่พ่อแต้มได้เอาให้ ทีมงานที่เพิ่นมา เอานำเลขบนเนี่ยพ่อแต้มเอาตัว2 3 4นี่มาจับ4 5 6นี่ให้เพิ่นเนาะครับเนาะ บัดเทื่อพ่อแต้มเอามาจับของเจ้าของไปเอาอันไหนบ่มาจับบัดเนี่ยไป6 7 8เปีย ก็เลยผิด ที่จริงมันเลขออก4 6เนาะครับเนาะก็มี FC คอมเมนต์มาอยู่ผิดแต้มเดียวพ่อแต้มมาซั่น แต่ว่าเลขวิ่งบนเนี่ยพ่อแต้มให้วิ่งรูด4ร่อง3นี่ก็ถือว่าเข้าเนาะครับเนาะ วิ่งบน เข้าครับวันนี้เลขล่าง นี่ มันออก02นะครับเนาะ02แต่พอแต้มจับคู่มี04 05 06ก็บ่เข้า เลขวิ่งเลขรูดพ่อแต้มให้6รอง0 6นี่เอาพ่อแต้มมาเป็นตัวเด่นมันก็เลยบ่ถูกเนาะครับ FC เนาะแต่ว่าคันผู้ใดเอาทั้ง2ตัวนี่ก็ถือว่า0นี่ก็เข้าล่างเนาะครับ FC เนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ FC ที่ผิดพลาดไป เลขเขาอยู่เจ้าของจับบ่ถูกเนาะครับเนาะ ครับบัดนี้พ่อแต้มพามาเบิ่งสูตรของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ มันจะมีสูตรใดเข้าสูตรใดหลุดแด่ครับ FC นี่ครับ พ่อแต้มจับคู่ให้ ทีมงานไปเนาะครับเนาะ เนี่ยเอาสองสูตรนี่2 3 4เอามาจับ4 5 6นี่ก็ปรากฏว่าเข้า4 5เนาะครับ FC เนาะเนี่ย พ่อแต้มยังบ่ได้คำนวณครับงวดนี้ มันมานำกันพร้อม4กับ5สูตรนี่ ถือว่าเข้าสองสูตรนี่เข้าเนาะครับเนาะ เข้า4 5 4นี่ก็มาสองตัวตัวนี้ นี่สูตรนี่ครับหลุดนี่สูตรนี่หลุดไปเรื่อย6 7 8นี่ ครับ FC สูตรนี้ก็เข้า4กับ5เนาะครับ FC มานำกัน ตัวนี้ก็มาเข้า0พ่อแต้มคิดไว้แล้วว่าเลข0นี่มันมักมาล่างครับ FC นี่901นี่ก็มาล่างอีหลี0นี่แต่ว่า2เฮามันบ่มีครับ FC 2บ่มีจักสูตรเลย2นี่ล่ะที่พ่อแต้มเอากลับตัวให้เพิ่นมาเป็นหลัก10ก็แม่นอีหลีครับแต่ว่าเลข2มันบ่มีเนาะครับเนาะเลข2บ่มีในสูตรจักสูตรเลยนี่พ่อแต้มมันยังบ่ได้เขียนบ่ได้คำนวณไว้อยู่ สูตรนี้หลุดสองสูตรนี้ก็เข้าเอาไว้ พ้อกันอีกเนาะครับเนาะวันจันทร์ที่25กรกฎาคมเนาะครับ FC เนาะตอนนั้นแล้วพ่อแต้มขอกราบขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึงเนาะครับเด้อ FC ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม เลขเขาจับคู่ให้บ่ถูกเนาะครับเนาะ จับให้คนอื่นมาจับถูกอยู่จับให้เจ้าของไปจับผิด ไปเอา678มาใส่678มาใส่มันก็บ่ถูกแล้วเนาะครับ FC เนาะ โอ้ยโอ้ย แต่ว่าคันสายวิ่งสายรูดก็สิพอได้ ดูอยู่นะครับเนาะ FC เนาะ ครับเอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึง นะครับเนาะที่มันผิดพลาดไป ครับฉะนั้นแล้วมื้อวันจันทร์ที่25พ่อแต้มก็จะไปติดตามนำครูบาอาจารย์มาให้ ฝากพี่ตอนน้องฝาก FC อีกเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็วันเสาร์เนาะครับ FC เนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อหนึ่งเนาะครับ FC เนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่ง มาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะครับเนาะเอา FC เบิ่งไปได้นี่เด้อครับเด้อเลขลาวพัฒนาออกมื้อวานนี่เนาะครับเนาะ ครับเข้ามาแล้วคันมักคันชอบก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะพอเป็นกำลังใจ นะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มยีคำนวณไปอีกก่อน สูตรมันก็ FC ก็ได้ไปแล้วเนาะครับเนาะมันก็ ที่จริงแล้วเลขมันเข้าหลายกว่าหลุดอยู่ดอกเลขสูตรลาวพัฒนาพ่อแต้มนี่ หลุดก็ส่วนน้อยส่วนมากจะจับคู่บ่ถูกมันเป็นจั่งซั้นเนาะครับ FC เนาะ ครับ เอาไว้พ้อกันอีกมื้อวันจันทร์ที่25เนาะครับ FC เนาะ ครับเอา สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยพ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ